กลิ่นเริ่มมาแล้วครับกลิ่นหอม
กลิ่นมันหอมแล้วเริ่มมีรสชาติออก
นะครับ
เลยค่ะ ทำไมมันแซ่บอย่างนี้คะ
ใครชอบเปรี้ยวไปเติมมะนาวเอง
สวัสดีครับเชฟต่อศักดิ์ครับ
วันนี้เราจะ ทำเมนูไก่นะฮะ
ครับ
ซึ่งไก่วันนี้ก็เป็นไก่บ้านนะฮะแล้วก็ต้มอย่างดี อันนี้คือต้มมาแล้ว
ครับ
ก็เป็นไก่ที่เนื้อดูเนื้อนุ่มนะฮะ กะว่าจะทำลาบ แบบอาหารอีสานเนาะ
อืม
วันนี้มีผัก แล้วก็ ไก่ที่เตรียมมาพร้อมอันนี้ท่านนิติกรกำลังหั่น ผักอยู่
ดินฟ้า
เครื่องเคียงนะฮะก็เป็นเครื่องเคียง
เครื่องเคียง เครื่องเคียงนอกจากไก่แล้วก็จะมี
มีเครื่องปรุงมีข้าวคั่วนะฮะแล้วก็มี พริกป่นที่ทำมาแล้วอย่างดีนะฮะ พวกผักชีมีสะระแหน่ แล้วก็มีหอม
ครับ
อันนี้ก็กำลังหั่นแบบ ดูหั่นแบบปานีต
ไก่อะไรคะไก่บ้านไก่
อันนี้ไก่บ้านมาก
อันนี้ก็จะใส่ด้วยกันหรือเป็นผักจิ้ม
กินกับ
อันนี้เป็นผักเครื่องเคียง
เครื่องเคียงนะ
เนื้ออย่างดีนะฮะอันนี้เป็นเนื้อที่ต้มสุกแล้วเรียบร้อย
มาจากไหนเนื้อ
เป็นเนื้อที่สวยมากเลย
เนื้อไก่
เนื้อไก่เป็นเนื้อ การหั่นต้องหั่นเฉลียงเฉลียงนะฮะ
ลวก
เอา จานมาให้หน่อยเนี่ยจานมาใส่นี่
หั่นผัก เอาให้สวยงามนะถ้าหั่นผักลาบไก่เนี่ยมันทีเด็ดอยู่แล้วไม่ต้องมีอย่างอื่นนะฮะ
มันต้องมีอย่างอื่นใช่ไหมกินแต่ลาบ
ใช่ฮะ
ก็มีป่นไงป่นอยู่ไหน
ไก่ โอ้
ออกสวยมากเลย มะละกอ
ก็เสร็จไปขั้นตอนหนึ่งนะฮะขั้นตอนที่เราท่านนี้ก่อนขอถ้วยใบใหญ่มาอันนี้เราจะเป็นน้ำซุป
ซุปนะครับ
เสร็จไปอย่างนี้แล้วก็อันนี้ผักกับ
มีข้าวคั่วแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ไรอาหารสาเหตุมากเลย
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงขั้นตอนการปรุง
เอา
เอาละครับหาแล้วครับ
จริงๆก็เป็นช้อนตวงนะฮะแต่ว่าอันนี้เรา
มันจะเค็มไหมเนี่ย
อันนี้ถือว่าจบอันนี้จะไม่เค็มนะฮะจะอร่อยมาก ที่อันนี้ก็มาจากถ้าบางคนก็ว่าเขาไม่ใส่ก็บอกว่า มันเสียของนะฮะอันนี้
ครับพูดอะไรสักนิดหนึ่งดีครับ
อ้าว ข้าวเตรียมข้าวหรือยังเตรียมข้าวหรือยัง
เตรียมหมดแล้วเรียบร้อยผักก็เตรียมแล้วค่ะ
อันนี้เราเริ่ม
เริ่มคนแล้วครับ เริ่มมนุษย์แล้วนะครับ
เริ่มมนุษย์
นี่พริกสดเราใส่ลงไปนะ
กลิ่นเริ่มมาแล้วครับกลิ่นหอม
กลิ่นมันหอมแล้วนะฮะเริ่มมีกลิ่นรสชาติออกแบบบ้านๆนะฮะแบบบ้านๆอันนี้เรา
โอ้มาแล้วนะครับเป็นคนชิม
โอ้ย
อืมอืม
ทำไมมันแซ่บอย่างนี้คะถึงใจจริงๆเลยค่ะ
มันความเปรี้ยวเป็นไงความเปรี้ยวโอ
วิ่งซีดเลยเนาะ
อันเปรี้ยวแล้วกลมกล่อม
เคไหม
เดี๋ยว
แล้วครับ
กินไปถึงหน้าบ้าน
ไปจังหวัดมาแล้วฮะ
คนชิมแล้วครับ
แล้วค่ะ
อร่อยไหม
พอดีแล้วค่ะ
ก็คืออยากซดน้ำนี่โอเคเดี๋ยวเราจะได้
ใครชอบเปรี้ยวไปเติม
เรา
มะนาวเอง
โรยครับโรยโรยโรยโอ้ย
เอาเชฟ
สะระแหน่นะครับ
ร่วมมือ
อร่อยมาก
ฮะ มาแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล
บรรยากาศขอ้งโต๊ะอาหาร
ว
เมนูพื้นบ้านค่ะ
ก็จะเริ่มขึ้น ครับ
เราตื่นไปจะโมง
ตื่นแต่ตี 4
เราตื่นพร้อมกันกับเรา
คือตื่นแต่เช้าแต่หมู่เจ้า นอนบ่หลับบ่
ขึ้นมากครับนอนต่อ
มันเคยแนวนะ
เราตื่น8 โมงแล้วมาปลุก
ข้อยตื่น 8 โมงก็ปลุกเราเลย
มันเคยแนวน่ะคันฮอดเวลาก็ลุกก็ยามมื้อเช้าบ่มื้อนี้มันเป็นวันพระ ต้องลุกขึ้นมาถวาย
อืม อืม อันนี้บ่ฮู้วันพระวันหยังให้ว่า
บ่มีวันพระวันเจ้า
บ่มีวันพระ
มาไหม
นั่นล่ะ
อันนี้เครื่องเคียงนะ
อืม
อืม ข้างเคียง
อันนี้กับแกล้มนะครับ
แก้ม
เกลือ เกลือสด
โอ้